เลด SlashBait BlackFin นะครับหมูหมอย วี สอง นะครับ ไม่โดนอีกแล้วนะ โอ้โห ตกอย่างโหด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมา test กันดู โอ้โห เข้าป่าไปแล้วนะ ขาดเลยเย็ดแค่ อะไรวะ อย่าบอกนะลืมล็อกกิฟ กัดใส่หน้าครับ กัดใส่หน้านะขาดเลย ทำไม ตายแล้วตายในหน้าที่แล้ว เอาใหญ่เลย ขึ้นแล้วนะ ไม่โดนครับตัดอย่างน้อง เร็ว ตัดนะฮะยังอยู่เยอะครับ เออหมอย วี สอง มา ลองกันดีกว่า ยังไม่มีอาการใดๆนะครับเช้านี้ โอ้โห โคตรโหด โคตรโหดเลย กดกลับมา วิ่งไต่วิ่งไต่ โอ้โหไม่โดนว่ะ โคตรใหญ่ กัดแตะกัดแตะอย่างเดียวเลยนะ กัดแบบแบบว่ายังไงอะ ไม่เต็มตะขอ อ่ะเบรกให้แล้วนะ <laughs> ยังกัดไม่โดนอีก มาเอ้ย โดนโดนดิโดนดิอย่างเงี้ยโดน โอ้ยออกมาโอ้ ออกมาแล้วโอ้ยหลุดหรือเปล่าวะ ไม่หลุด งัดขึ้นมาต้นไม้โอ้โหใหญ่ ต้นไม้อุ้ยออกไปติดๆ โอ้โหทำต้นไม้เลย ตายแล้วมึง ออกครับ โอ้โหเรียบร้อยตัวนี้ โอ้โหไปเรื่อย ดุจริงๆโอ้โห มีโดดโชว์นิดหน่อย โอ้โห โหดมาก <laughs> โคตรโหด สุดท้ายตาย SlashBait BlackFin นะครับตัวหมวย วี หนึ่ง นะครับ โอ้เอ้ยผมหมวย วี สอง นะ อืม อืม เอาจนได้ โอ้ โห นี่คือ มุดต้นไม้ พันก็แข็งงัดไม่ขึ้นนะครับ ไอวี อี ก็ทรงพลังนะ ที อะตอม ห้าสิบปอนด์นะครับงัดอย่างเดียว โคตรเหนื่อย ยังไม่หมดแรงนะ ยังไม่หมดแรงนะ ทรงพลังจริงตัวนี้ แรงเยอะมากตัวไม่ใหญ่นะครับ สามสี่ห้าโลนะ สามโลสี่โล น่าจะประมาณนะฮะ โอ้ยเหนื่อยตอนตักเนี่ย โอ้ย ไม่หันหลังให้กันเลยอ่ะ เรียบร้อยนะครับโอ้ยทุกคน น้ำนะ เนี่ยแกะกล่องมาก็โดนก็ใช้เลยก็โดนเลยอะ SlashBait BlackFin นะเออหมอย วี สอง นะ โอ้โหแน่นอน เนี่ย ดูดิ อ้วนๆแรงดีมากตัวนี้ สุดยอดเลยอะ นี่ครับ โอ้โห แน่นๆ ใบสีทองนะรูนะ ดูครับดูปลาโอ้โห แน่นอนจริงประมาณห้าหกโลได้นะครับตัวนี้ ดู เป็นชะโดเขื่อนแม่กวงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับผม ใหญ่จริง โอเค นะครับ สายพีอะตอมนะ เอาอยู่แน่นอนห้าสิบปอนด์ ถักแปดนะครับ grip snap เบอร์สามนะสำหรับงานชะโดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันหน่อยอ่าครับมาดูอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทริปนี้นะครับ ก็มีสายพีอะตอมนะครับ แล้วก็ grip คาบุกินะครับ เบอร์ศูนย์และเบอร์สองนะครับที่ใช้นะครับ แล้วก็ butt bait BlackFin และ SlashBait BlackFin นะครับนี่อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะในการตกปลาชะโดครั้งนี้นะ ปลากระสูบด้วย โอเค ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ ที่ส่งอุปกรณ์ดีๆ มาให้ทดลองใช้ตลอด ระยะเวลา หลายปี ได้ผลงานมามากมายครับ โอเค ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับผม